รถเข้าใหม่ค่ะพี่ๆค่ะคันนี้นะคะบอกเลยว่าเพิ่งมาสดๆร้อนๆเลยนะคะวันนี้จะพาดูโครงสร้างหลักกันด้วยนะพี่ๆนะคันนี้นะคะเบาะไม่มีนะเนื่องจากถอดไปสปาอยู่นะคะกับ Revo สองจุดสี่ ตัวมิดรถปียี่สิบเอ็ดนะคะราคาอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่น เลขไมล์ประมาณ หนึ่งแสน โลนะคะฟรีดาวน์ได้ผ่อน หนึ่งหมื่นสามร้อย ใครสนใจคันนี้ห้ามพลาดคลิปนี้ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับลูกหมูเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ เจ้าหน้าที่ฝ่ายขายของบริษัทเพชรยนต์รถมือสองนั่นเองนะคะ วันนี้ลูกหมูพารถเข้าใหม่มาให้รับชม แต่บอกก่อนเลยว่าคันนี้ยังไม่มีเบาะนะคะ เบาะเนี่ยถอดเอาไปสปาไปพ่นฆ่าเชื้ออยู่นะพี่ๆนะ เรามาดูโครงสร้างหลักนะคะ แล้วก็มาดูรอบๆตัวรถกันนะคะ พาดูภายในด้วยนะคะ ให้ดูโครงสร้างภายในตัวรถเลยนะคะ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยนะคะ เพิ่งเข้ามาเมื่อวานสดๆร้อนๆเลยนะคะ กับตัว โตโยต้า Revo สองจุดสี่ ตัวมิดนะคะ คันนี้นะได้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์ หนึ่งแสนโลนะคะ กับราคา หกแสนหนึ่งหมื่น ฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นสามร้อย รายได้ สอง เท่าของค่างวดซื้อคนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำเลยค่ะพี่ ใครสนใจนะอยากได้รถไว้ใช้งานนะผ่อนอีกทีนึงนะคะประมาณพฤษภามิถุนาเลย แนะนำให้ดูคลิปนี้เลยนะคะ ท้ายคลิปมีโปรโมชั่นให้พี่ๆด้วยนะ สนใจอยากได้ปรึกษาได้เลยนะคะ อาชีพที่ทำอยู่สามารถออกรถได้ไหมมีเครดิตไม่มีเครดิตมาคุยกันได้เลย ทิ้งเบอร์ไว้ให้แล้วนะคะ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ หก เก้า แปด ห้า แปด หนึ่ง นั่นเองนะคะ ส่วนพี่ๆท่านไหนอยากมาชมรถตัวจริงนะคะ ติดต่อหาลูกหมูได้เลยนะคะ บริษัทตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพนั่นเองนะคะ รถสวยแบบนี้ห้ามพลาดค่ะพี่ๆค่ะ เป็นรถเกรด เอ การันตีโครงสร้างให้นะคะ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีเป็นเครื่องตัดต่อกอไม้แน่นอนนะคะ เราไปดูกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ daytime ไฟตัดหมอกคู่ล่างมีให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวรถนะคะเหลี่ยมสันตัวรถนะคะริ้วรอยไม่มีเลยนะคันนี้การันตีเลยว่าสวยกริบมากๆนะคะ กระจังหน้าเป็นสีดำแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าตัวมิดเนี่ยสวยงามแล้วก็โคตรเท่นะเป็นสีบลอนด์ได้สีที่ดูแลง่ายกันด้วยนะคะโป่งคุมล้อมีแต่งมาให้แล้วเรียบร้อยแบบนี้เลย คันนี้นะคะได้แม็กเดิมโรงงานนะคะยางปียี่สิบสี่แล้วเรียบร้อย โครงสร้างตัวรถนะคะพี่ๆขาอ่ะนะคะดูกันได้เลย โครงสร้างตัวรถนะพี่ๆหัวน็อตไม่มีร่องรอยการขยับการขันการไขโช้คเดิมนะคะมาร์คสีเดิมโรงงานยังมีให้ครบถ้วนสมบูรณ์แบบแบบนี้เลย โลโก้ต่างๆทุกอย่างมีให้ครบคิ้วกันศาสตร์มีให้แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้ภายในนะคะเป็นตัวสี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้นะคะได้เบาะหนังรอบคันเลยนะคันนี้ได้เบาะหนังทั้งคันแบบนี้เลยนะคะพี่ๆถ้าสนใจรีบติดต่อหาลูกหมูได้เลยทิ้งเบอร์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคันนี้ หกแสนหนึ่งหมื่น ฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นสามร้อย นะคะด้านท้ายนะคะแม็กไลเนอร์นะคะสภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไฟท้ายเดิมโรงงานนะคะเป็นรูปโฉมตัวใหม่แล้วเรียบร้อยมีกล้องถอยเซ็นเซอร์ให้เรียบร้อยแล้วนะคะพี่ๆเซ็นเซอร์กระยะเซ็นเซอร์สัญญาณเตือนมีให้ครบเลยนะคะ ด้านล่างนะคะมียางอะไหล่แหนบสองข้างเพลากลางทุกอย่างเดิมโรงงานทั้งหมดนะคะเดี๋ยวเรามาดูเลขคัสซีตรงนี้กันนะคะสำหรับเลขคัสซีนี่คือเห็นชัดแจ๋วนะชัดแจ๋วเลยนะคะตรงกับตัวถังนะคะแล้วก็ตรงกับหน้าเล่มแน่นอนอันนี้ไว้วางใจได้เลยพี่ๆขารถไม่มีย้อมแมวลูกค้าแน่นอนนะ กระจกเดิมแท้โรงงานนะคะของโตโยต้าแท้เลยรอบคันนะคะสำหรับคันนี้อ่ะมาดูฝั่งโครงสร้างตัวรถนะคะหัวน็อตไม่มีร่องรอยการขยับการขันการไขเลยสติกเกอร์ทุกอย่างยังอยู่ครบถ้วนสมบูรณ์แบบแบบนี้เลยนะคะบอกเลยว่าสวยงามมากๆอ่ะพี่นะคะพาดูโครงสร้างตัวรถกันเลยละกันไหนๆก็ไม่มีเบาะแล้วหัวน็อตต่างๆนะคะพี่ๆดูเดิมหมดไม่มีร่องรอยการโป๊สีพ่นสีนะคะคันนี้เนี่ยได้เป็นกุญแจแบบไขแบบนี้อยู่นะคะยังเป็นกุญแจแบบไขแบบนี้อยู่นะคะคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบสอง กิโลพวงมาลัยนะคะได้เป็นหุ้มหนังแบบ multifunction นะคะจอ Android นะคะสามารถเชื่อมต่อมือถือได้บลูทูธได้ นะคะ เวลาเราใส่เกียร์ถอยหลังนะเวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลังนะคะมันจะแสดงหน้าจอตรงนี้ให้เลยนะพี่ๆหน้าจอ Android ใหญ่ๆแบบนี้แอร์หมุนใช้งานง่ายๆเลยคันนี้ได้ในส่วนของเกียร์ออโต้ด้วย Eco Mode Power Mode มีให้ครบนะคะสำหรับคันนี้นะได้เบาะหนังรอบคันนะสำหรับคันนี้นะคะได้เบาะหนังนั่งกันแบบสบายๆเลยพี่ขาเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ หน้าห้องเครื่องกันต่อได้เลยนะคลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยเพราะว่า เออเขาเรียกว่าอะไร อุปกรณ์ไม่ครบนะพี่ๆอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อที่หน้าห้องเครื่องเลยเดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝากระโปรงให้พี่ๆได้รับชมกันต่อเลยค่ะ อ่ะพี่ๆเรามาต่อกันที่หน้าห้องเครื่องเลยนะคะคันนี้ได้เครื่องยนต์ สองจุดสี่ หรือ สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม ซีซี กำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะคะอัตราการเร่งดีมากๆเลยนะคะเรามาดูโครงสร้างตัวรถกันเลยนะคะหัวน็อตนะคะฝากระโปรงไม่มีรอยขันรอยไขเลยนะคะริ้วรอยไม่มีร่องรอยการโป๊สีทับไม่มีลูกกลมลูกเหลี่ยมต่างๆสติกเกอร์ทุกอย่างยังมีให้ครบฉนวนกันความร้อนมีให้ครบคันเลยแก้มซ้ายแก้มขวาคันหน้ายังอยู่เดิมๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆขาอย่ารอช้านะใครสนใจรีบติดต่อหาลูกหมูเลยดูคลิปลูกหมูมานะคะแล้วติดต่อหาลูกหมูเท่านั้นนะพี่ๆนะเพราะว่าคัดรถสวยๆมาให้กับพี่ๆลูกค้า เอฟ ซี ได้รับชมกันจริงๆนะคะหน้าห้องเครื่องต่างๆของเหลวแบตเตอรี่ทุกอย่างเช็คให้นะคะแผ่นเพจจะอยู่ตรงนี้แล้วเรียบร้อยนะคะพี่ๆสามารถเอาไปเช็คประวัติศูนย์ได้เลยนะคะเป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์นะคะอันนี้การันตีโครงสร้างให้อยู่แล้วนะสำหรับโปรโมชั่นนะคะของลูกหมูนะคะก็มีประกันเครื่องเกียร์ซ่อมศูนย์แถมให้เลยหนึ่งปี สองหมื่นโลนะคะมูลค่า สามหมื่นเก้าพัน นะคะประกันฉุกเฉินให้อีกหนึ่งปีนะคะมูลค่า แปดพันเก้าร้อย บาทวันรับรถมีน้ำมันให้อีก สองพัน บาทเลยภาษีพรบจัดโอนนะคะจัดการให้เรียบร้อยนะคะสนใจคันนี้รีบติดต่อมาได้เลยนะคะกับตัว Toyota Revo สองจุดสี่ ตัวมิดรถปี ยี่สิบเอ็ด เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โลนะคะราคา หกแสนหนึ่งหมื่น ฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นสามร้อย สนใจติดต่อมาได้เลยวันนี้ลูกหมูขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยสวัสดีค่ะ